สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง ขั้นตอนการปลูกมันสำปะหลังสำหรับมือใหม่เด้อ ไผอยากปลูกมัน ไผอยากเป็นเถ้าแก่มันเด้อพี่น้องนี่ อันนี้คือขั้นตอนกำลัง เตรียมละพันธุ์ในการปลูกเด้อครับนี่ เตรียมลำมันนะครับ นะครับ มันสิมีขั้นตอนการปลูกก็คือ นี่ครับ ดินที่เฮาใส่ปลูกเด้อครับเด้อ นะครับ ขั้นตอนแรกการปลูกเพื่อเฮ็ดให้มันหัวใหญ่เพิ่นว่า อันดับแรกเลย ถ้าดิน เป็นดินพื้นที่เปล่าจังซี่ เฮาก็ต้อง มีแนวฮอง แม่นบ่ครับ ฮองอีหยังล่ะ ฮองพื้นเนาะ ฮองพื้นนะครับ ใส่ขี้ไก่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ใส่ขี้ไก่อัน หว่านก่อน หว่านถั่วก่อนนะครับ หว่านถั่วก่อน ประมาณ ขี้ไก่กะ สมมุติว่าเฮาเฮ็ด คันเฮาเป็นขี้ไก่สอบ เฮากะใส่ ตามจำนวน 10 สอบต่อไร่เด้อพี่น้อง ใครอยากให้มันหัวใหญ่นะครับ ประมาณ 10 20 สอบพุ้นละนะครับ ใส่ 20 สอบก็ได้พี่น้อง ไผมีทุนหลาย แล้วกะเฮาฮองขี้ไก่แล้ว เฮากะอันนั้นเด้อพี่น้อง เฮากะใส่ปุ๋ย ฮองลงไปอีก ทับขี้ไก่ไปอีกครับ ก็คือปุ๋ย ยูเรีย 4600 กับปุ๋ย 15 15 15 นะครับ เป็นการฮอง ทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสามอย่างเด้อพี่น้อง หนึ่ง ขี้ไก่ สอง ยูเรีย สาม กับ 15 15 สูตรเสมอ หว่านให้ทั่วแปลง จากนั้นเฮา ไถกลบก่อนนะครับ ไถกลบ หว่านก่อนไถก็ได้พี่น้องนะครับ เพื่อมันบ่ไหลไปทางอื่น นะครับ มา ไถกลบ ไถแล้ว อันนี้ค่าฝนตก เฮากะมา ยกร่อง ยกร่อง คำว่ายกร่องก็คือเป็นลักษณะนี้พี่น้องนี่ นะครับ นี่ยกร่อง ยกเป็นคู่แถวยาวขึ้นมานะครับนี่ ตามขนาดที่พี่น้องมัก ไผมักคู่ใหญ่คู่น้อยได้เบิดครับ นะครับ จากนั้นเฮากะคัดเลือกลำมันมาปลูกนะครับ การคัดลำมันก็คือเฮาต้องเบิ่งว่า มันสมบูรณ์บ่นะครับ ลำที่สมบูรณ์ ยามเฮาจับเบิ่งมันสิหนักๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตาทีๆนะครับ พันธุ์ตาทีๆ มันจัง หัวดกเขาว่า นะครับ นี่พี่น้องเนี่ยให้พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่ อันนี้คือ ลำมัน ที่ ถือว่าโอเคเด้อครับนี่อายุลำมันที่นำมาปลูกประมาณ 8 เดือนขึ้นไปนะครับ มันยังสิเป็นลำมันแก่เป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ เป็นพันธุ์ได้ใส่เป็นพันธุ์นี่พี่น้อง โอ้งามเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็ตัดเด้อครับ ตัดโดยอัตราส่วนลำมันนี่ประมาณการคำนวณสำหรับมือใหม่เด้อครับ 1,000 ลำต่อไร่ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ไผมี 5 ไร่ก็ใส่ประมาณ 5,000 ลำ คันลำบ่สูงแฮงนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ 1 ไร่ต่อ 1,000 ลำ ไผมีจักไร่ก็คำนวณเบิ่งเลยพี่น้องนะครับ อันนี้คือประมาณ 5-6 ไร่ผมก็ใส่ประมาณ 5,000 ลำนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำยาว เฮาได้หลายนะครับ จากนั้นการตัดระยะปลูกแล้วแต่ผู้มักพี่น้อง อันนี้คือระยะห่างประมาณ 60 เซน จากนี้นะครับ มาหานี้นะครับ นี่ระยะห่าง บางคนปลูกถี่หลายก็บ่ดีนะครับ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะเนาะ นะ เพราะว่าหัวมันอันนั้น บางคนปลูกห่างนะครับ ก็แล้วแต่ไผมัก อันนี้ผมระยะห่างเพราะว่ามักการปลูกห่าง ถ้าว่าปลูกถี่ บางคนอาจจะ 10 เซน 20 เซนนะครับ แต่ห่างของผมอยู่ประมาณ 60 เซนนะครับ นี่ประมาณ 2 ไม้บรรทัดนี่พี่น้อง นี่อันนี้หนึ่ง ประมาณนี้หนึ่งนะครับ นี่ก็ประมาณ 60 เซนนะครับ นะครับ นี่พี่น้อง ให้เบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ที่นี่การตัดลำนะครับ การตัดท่อนลำนะครับ เฮาก็ตัดอย่ายาวแฮงนะครับ นี่เจ้เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ฮอดนำไฮ่เพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ ประมาณคืบกว่าๆ ประมาณ 20 เซนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย 20 เซนนี่นะครับ นี่นะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่งนะฮะ นะครับ นี่ทีมงานรับเหมาเด้อ นี่เพิ่นเอิ้นได้ จะไปปลูกทั่วประเทศเพิ่นว่านะครับ
ไปแต่แอฟริกา
บ่ นี่ครับ ระยะท่อนพันธุ์พี่น้อง นี่ประมาณจักเซนหนอตัวนี้นะครับ ประมาณ 20 เซนนะครับ นี่ยามเฮาตัดแล้วให้เบิ่งนี่ครับ นี่การเบิ่งว่าลำมันเป็นตาเกิดบ่นี่พี่น้องนะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นบ่ มันสิมีน้ำเป็น ยามเฮาตัดออกแล้ว มันสิมีน้ำอยู่ในกลางลำเด้อครับ นี่คันตัดออกขาวๆ เบาแวงๆ นั่นบ่เกิดดอกพี่น้องแบบนั้นนะครับ
โฆษณาหมอลำ
นี่พี่น้อง อันนี้เฮาก็เลี้ยง เอาการปลูกที่นี่ ปลูกใหม่มือใหม่ เฮาให้เอาตามันขึ้นเทิงเด้อนะครับ อย่าเอาตามันลง คำว่าตา ตามันอยู่ไส นี่ครับ นี่ตามันนี่ นี่เห็นบ่ เป็นตุ่มๆ นี่ครับ เฮาเอาขึ้นเทิงนะครับ นี่ บางคนเอาลงลุ่มเบิดนี่ ห้วย หัวมันขึ้นเทิงฟ้าได้บัดนี่นะครับ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ นี่คือสำหรับมือใหม่หัดปลูกนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกก็คือเตรียมดิน เตรียมดินโดยการหว่านฮองพื้น ใส่ขี้ไก่ ใส่ 15 15 15 แล้วก็ใส่ยูเรียนะครับ จากนั้นไถ ไถแล้วยกร่อง ยกร่องก็เลือกพะลำมันนะครับ ปลูกระยะห่างประมาณ 60 เซนครับ นี่นะครับ โอ้ อ้าว ถ้าเบิ่งผลผลิตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ อ้าว อันนี้คือลองไปเบิ่งเด้อครับเด้อ แล้วมื้อนี้พอเบิ่งเบื้องต้นแล้วไผบ่เคยปลูกมันสิเฮ็ดไฮ่มันเฮ็ดจังใดนะครับ สอบถามได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สวัสดีครับ